เป็นสีผึ้งและตัวทำมาจากโลหะจะได้ผลไหมครับสิ่งของโบราณราคาแพงไหมคะ สวัสดีค่ะ Dee Supaluck เครื่องรางล้านนานะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนและที่สำคัญหากรับชมผ่านทางแฟนเพจอย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะ Q and A ตอบคำถามนะคะที่มีผู้คอมเมนต์คำถามเอาไว้ใต้คลิป ลิงก์จะอยู่ด้านบนนะคะสามารถกดเข้าไปเพื่อรับชมความรู้ดีๆในคลิปนั้นได้เลยนะสำหรับคำถามแรกนะคะดีขอบคุณสำหรับคำถามด้วยนะเป็นคำถามที่ดีค่ะแล้วก็ดีสามารถที่จะนำมาตอบให้ในคลิปเนี้ยเพราะว่าหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเอ่อหรือที่กำลังบูชาอิ่นล้านนาอยู่เนาะอ่ะคำถามก็คือถ้าเป็นสีผึ้งและตัวทำมาจากโลหะจะได้ผลไหมครับสำหรับนะคะนิยามของคำว่าได้ผลไหมครับเนี่ยดีบอกแบบนี้ค่ะว่าการบูชาเครื่องรางนะคะอย่างเช่นสีผึ้งนะคะที่มีอิ่นอยู่ในตลับสีผึ้งเนี่ยการบูชาค่ะเราแบ่งออกเป็นสองอย่างนะคะซึ่งเป็นองค์ประกอบซึ่งกันและกันนะคะที่จะทำให้เกิดผลเกิดผลลัพธ์นะคะตามความปรารถนาสิ่งแรกนะคะที่มีความสำคัญนะคะนั่นก็คือสิ่งที่เราบูชาไม่ว่าจะเป็นสีผึ้งนะคะไม่ว่าจะเป็นอิ่นไม่ว่าจะเป็นอิ่นที่อยู่ในตลับสีผึ้งค่ะหากมีการปลุกเสกหากมีการสรรสร้างนะคะของผู้สร้างตามแต่ละตำรับตำรามาอย่างเหมาะสมและถูกต้องดีแล้วค่ะองค์ประกอบทั้งสองอย่างนี้นะคะถือว่าเขาสำเร็จด้วยตัวเองแล้วคือดีในตัวเองหากสร้างอย่างถูกต้องเนาะแต่ทีนี้ค่ะสิ่งที่จะทำให้เกิดผลลัพธ์อย่างแน่นอนนั้นอยู่ที่จิตใจและการกระทำของเราเป็นองค์ประกอบเพราะสิ่งที่ถูกสรรสร้างขึ้นค่ะอย่างที่ดีบอกนะไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ลักษณะใดๆก็ตามแต่ค่ะเปลือกนอกอะค่ะหรือวัตถุหรือมวลสารนั้นถือเป็นรูปลักษณ์ที่เราจับต้องได้แต่สิ่งที่สำคัญนั่นคือสิ่งที่ถูกบรรจุอยู่ภายในไม่ว่าจะเป็นเอ่อเราจะใช้คำเรียกที่เรียกว่าจิตเราจะใช้คำเรียกที่เรียกว่าพลังหรือเราจะใช้คำเรียกที่ง่ายที่สุดที่ทำให้เราเข้าใจและเห็นภาพนั่นคือพลังงานอธิบายง่ายๆตามนี้ค่ะว่าเราเนี่ยค่ะอยู่ในบ้านใช่ไหมเรารู้ว่าบ้านเรามีพลังงานไฟฟ้าแต่หากว่าตัวเราค่ะไม่เดินไปกดปุ่มสวิตช์ไฟเปิดสวิตช์ทีวีหรือกดรีโมทแอร์ค่ะไฟฟ้าต่างๆนั้นก็ไม่สามารถทำงานหรือเกิดผลตามใจตามวัตถุประสงค์ของเราได้ฉันใดก็ฉันนั้นในการบูชาเช่นกันค่ะสีผึ้งนะคะและอิ่นที่เป็นเนื้อโลหะค่ะเมื่อถูกนำมาประกอบกัน เขาสำเร็จนะคะด้วยรูปลักษณ์นะในตัวเองอยู่แล้วค่ะ สอง การปลุกเสกและสรรสร้างของผู้สร้างท่านนั้นๆหากสร้างอย่างถูกต้องตามตำรับตำรากฎและเกณฑ์ตามหลักวิชาตามหลักโบราณก็ถือว่าสำเร็จในองค์ประกอบของผู้สร้างท่านนั้นอยู่แล้วแต่ผลจะเกิดนั้นก็อยู่ที่จิตของเราค่ะว่ามีความศรัทธาต่อสิ่งนี้ มากน้อยแค่ไหนการกระทำของเราสอดคล้องไปกับสิ่งที่เราบูชามากน้อยแค่ไหนเช่นกันอันนี้เป็นคำถามที่สองนะคะคำถามที่ว่าอยากรู้ว่าการบูชาราคาแพงไหมคะสำหรับคำตอบนะคะของคำถามในข้อนี้ดีขออนุญาตอธิบายให้เห็นภาพตามนี้ค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังหรือแม้กระทั่งในคำถามนั้นคืออิ่นโบราณใช่ไหมขอให้เราอะค่ะรู้เอาไว้ก่อนเนาะว่าสิ่งที่จะนำมาสร้างต่างๆนั้นมีองค์ประกอบเหล่านี้อย่างแรกคือวัสดุวัตถุหรือมวลสารที่นำมาสร้างย่อมมีอายุ การปลุกเสกและการสรรสร้างย่อมมีอายุ การปลุกเสกในกฎเกณฑ์ตามหลักโบราณย่อมเข้มงวดและอยู่ในกฎในเกณฑ์และในกรอบตามหลักโบราณ สี่ สิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งข้อค่ะคือผู้ปลุกเสกและสรรสร้างไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาเป็นฆราวาสเป็นจอมขมังเวทหรือแม้แต่ครูบาอาจารย์ท่านต่างๆย่อมมีอายุ เมื่อประกอบทั้งหมดทั้งมวลขึ้นเหล่านี้ค่ะก็แสดงว่าวัตถุนั้นๆอิ่นคู่นั้นเครื่องรางชิ้นนั้นมีอายุมาแต่ดั้งเดิมถูกไหมทีนี้ล่ะค่ะเมื่อครบองค์ประกอบเหล่านี้ทั้งหมดนะคะทำให้เราอะค่ะสามารถที่จะพอจะตระหนักได้คร่าวๆแล้วเนาะว่าแสดงว่านะคะการสรรสร้างมวลสารวัสดุรวมถึงผู้สร้างนั้นเราอาจจะไม่สามารถพบเจอท่านในยุคนี้ในปัจจุบันนี้ได้อีกต่อไปจึงเป็นเหตุผลที่ว่าหากเป็นของโบราณย่อมมีราคาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะว่าอยู่ที่อายุด้วยนะคะอยู่ที่อายุความสวยงามนะคะความสมบูรณ์รวมถึงผู้ที่สรรสร้างด้วยนะคะหากเป็นคู่ที่มีอายุมากสร้างตามหลักโบราณนะคะผู้สรรสร้างท่านเเสียไปแล้วรวมถึงอาจจะมรณภาพไปแล้วค่ะโดยส่วนมากย่อมมีราคาแต่ทีนี้หากเป็นเก่าแบบระดับกลางอ่ะก็จะมีราคาอาจจะย่อมเยาลงมาอ่ะอันเนี้ยมันอยู่ที่พิจารณากันเป็นรายคู่เนาะทั้งนี้นะคะว่า หากเป็นคำแนะนำหรือเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลของดีนะการที่เราจะบูชาค่ะไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลัง ไม่ว่าจะเป็นอย่างอิ่นล้านนาเป็นต้นเนี่ยค่ะอยู่ที่จุดประสงค์หลักในการบูชาของเราว่าเราต้องการจะเก็บเครื่องรางชิ้นนั้นอิ่นคู่นั้นไว้ด้วยเหตุผลใด หากเราอะค่ะต้องการที่จะเก็บเก่าแท้ถูกต้องนะคะ สวยงามมีศิลปะต่างๆอ่ะคำตอบจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งค่ะ แต่หากว่าเราเก็บนะคะ เน้นเลยชอบของเก่าค่ะ ชอบของโบราณ แต่ก็ชอบนะคะ แล้วก็ศรัทธาในเรื่องของพุทธคุณและอิทธิคุณต่างๆด้วยคำตอบของดีนะคะ ดีจะขออนุญาตตอบจากคำพูดคำสอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้รู้นะคะ หรือรวมถึงอาจารย์นะคะต่างๆของดีเนาะ ดีขอจะตอบว่าหากเราเน้นในเรื่องของพุทธคุณและอิทธิคุณค่ะ สิ่งที่สำคัญนะคะนอกจากว่าเราจะรู้แล้วนะว่าสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ถูกปลุกเสกขึ้นตามหลักตามเกณฑ์ตามกฎตามกรอบอย่างครบถ้วนแล้วนะสำคัญที่สุดนั่นก็คือว่าเราถูกชะตาในสิ่งสิ่งนั้นมากน้อยแค่ไหนคำตอบนี้ไม่ได้สำคัญที่ว่าจะต้องเก่ามาก สวยมาก วัสดุที่นำมาสรรสร้างนั้นมีราคาค่างวดเป็นของล้ำค่ามาก แต่สำคัญที่สุดค่ะนั่นคือเมื่อเราเห็นเขาแล้ว เราถูกชะตาเขาหรือไม่ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ในการบูชาของโบราณบูชาโดยเฉพาะอิ่นนะคะ อิ่นล้านนาโบราณเนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ และถือว่าเป็นหนึ่งในองค์ประกอบในหัวใจหลักในการบูชาหวังว่านะคะคลิป Q and A คลิปนี้นะจะมีประโยชน์นะคะสำหรับผู้ที่มีข้อสงสัยมีคำถามเหล่านี้อยู่ในใจนะ และก็หวังว่าค่ะทุกคนจะสามารถขมวดปมนะคะ คำตอบของดีเหล่านี้นะเรียกว่าเป็นคำแนะนำนะคะจากประสบการณ์จาก ความรู้พื้นฐานส่วนบุคคลละกันนะนะคะหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์ค่ะความรู้ดีๆยังมีอีกเยอะเพราะเครื่องรางล้านนายังมีอีกเพียบเครื่องรางล้านนามีมนต์เสน่ห์ที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย ดังนั้นอย่าลืมติดตามรับชมนะคะยังไงวันนี้ Dee Supaluck เครื่องรางล้านนาขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ